แบบเบาลงเลยพรีเซนเตอร์แบบว่าเยอะมาก
ก็ยังไม่เยอะหรอกพี่ หนูดังไม่เท่าดาราบางคนนี่ ซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นน่ะ
ตัวย่อได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ตัวย่อ
บอกออะไรอย่างนั้นน่ะ เป็นชื่อตำแหน่ง
อ๋อ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นจะไปดังสู้เขาได้ไงพี่
แต่เดี๋ยวมีบินไป fashion week
ครับก็เดี๋ยวรอบนี้เดินทางไป fashion week ก็เราบอกได้แล้วเหรอ
เอ้าเมื่อกี้บอกแล้ว
อ๋อโอเค
เมื่อกี้บอกแล้วนะคะ
ช่วงนี้พี่กำลังสับสนนิดนึงครับช่วงนี้แบบ อารมณ์ไปคงที่
ไม่เป็นไรค่ะ เรียกว่าเตรียมตัวแล้วเพราะว่าใกล้แล้วค่ะต้นเดือนหน้า
ใกล้แล้วครับก็ปลายเดือนนี้ครับก็เดี๋ยวจะบินไป fashion week แล้วครับก็รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่ง กับ Balenciaga ครับ
รอบนี้เป็นไงแฟนบอกว่าขอรูปแบบฉ่ำๆเลยไปกันไหม
ก็เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรอบนี้มันก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้เห็นด้วยเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนดีไซเนอร์ด้วยครับผมก็รอลุ้นกับพร้อมทุกคนเหมือนกันครับ
มีต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ fashion week รอบ
คือ fashion week รอบนี้ก็ต้องแบบหน้าเป๊ะ ผมปังมีตัวช่วยขายของต่อ มีหรือยังจ๊ะนี่ ก็เตรียมตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็ พี่ว่าช่วงเนี้ย ที่ปารีสน่าจะหนาวมากๆด้วยก็พยายามดูแลสุขภาพด้วย
เดี๋ยวแฟนรอดูรูปกับเขา
ครับ
คือการคิดถึงการแสดงงานแสดงค่ะ
หนูแสดงทุกวันเลย หนูเดินออกจากบ้านปุ๊บหนูแสดงเลยตรงนี้หนูก็แสดงอยู่
เอาแสดงแบบจริงจัง
เอาใจแบบจริงจังฮะ
จริงจังค่ะจริงจัง
ก็ถ้ามีโปรเจกต์ที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยก็อยากแสดงอยู่แล้วแล้วก็ เนี่ยวันผู้จัดครับขายงานตรงนี้เลย ใส่ contact ตรงนี้ก็ติดต่อมาได้ครับก็พี่ว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยแล้วก็เรื่องของบทบาทด้วยก็มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบเราอยากทำจริงอะไรเงี้ยก็ คิดว่าจะทำกลับไปทำแน่นอน
ไม่มีติดต่อมาเหรอคะหรือว่าไม่ว่าง
ไม่มีหนูไม่ได้ดังแบบเขานะพี่ หนูไม่ใช่ดาราแถวนั้นนะ
สอนย่อยกินได้ไหมคะ
บอกอ
วันนั้นได้ประกาศความคิดถึงไป
อะไรนะครับ
แล้ววันนั้นประกาศความคิดถึงไป
ประกาศความคิดถึงนะครับ
เจอหรือยังคะ
ความคิดถึงไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
ได้เติมหรือยังคะได้เติมหรือยัง
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะความคิดถึงเป็นยังไงบ้างความคิดถึงแล้ว
ความคิดถึงความคิดถึงนะครับ ก็ถ้าตื่นเช้าหน่อยความคิดถึงก็จะหน้าแบบ แต่ว่าความคิดถึงเขากินข้าวบ่อยๆเขาจะแบบยิ้มแล้ว
ก็เรียกว่าเติมแล้ว แต่ว่าแบบเหมือนเดือนหน้าเป็นวันเกิดของความคิดถึง
วันเกิดหรอวันเกิดใครอ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะ
ตัวย่อเหมือนเมื่อกี้เลย
ตัวย่อเลยอ่ะ
ตัวย่อเดียวเลยค่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะวันเกิดใครอ่ะ แสดงไม่เนียนหรอ ก็มันเกิดใช่ไหมครับซื้อให้ไปแล้ว
จริงเหรอ
ซื้อให้ก็รวบไปแล้วไงฮะ รวบไปเลยทีเดียวแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าความพิเศษของวันนั้นจะต้องมีหรือเปล่า
วันนั้นหนูเหมือนจะ หนูไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูตารางก่อนนะครับ
ก็เรียกว่าอาจจะให้เป็นแฟนรอลุ้น
อาจจะ
กันอีกทีนึง
ครับ ไปได้ก็ไปอยู่แล้ว ถ้าไปแล้วเขาจะให้เข้าบ้านหรือเปล่าพี่
ไม่ให้เข้าเลย
เดี๋ยวเข้าไปหมาเขากัดหนูทำไงหนูกลัว
หาตัวไม่กินแล้วปาก
หมาคิดถึงหมาเขาอะเห็นคลิปหมาเขาตลอด
แต่ก็เรียกว่าถ้าวันพิเศษอะไรยังไงก็คืออาจจะต้องมีแบบเจอกันนิดนึง
มันมีบ้างครับมีบ้าง หวังว่าครับ
อ่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจากงานแสดงที่แบบแฟนๆรอคอยนะคะแฟชั่นไปแน่นอนพรีเซนเตอร์แน่นๆมีอะไรอีกบ้าง ที่สามารถแบบบอกได้แล้วตอนนี้
บอกได้แล้วตอนนี้ หนูไม่ได้ท้อง ก็ยังขอยืนยันตัวเองว่าไม่ได้ท้องเป็นข่าวลือ
แล้วนี้เพราะว่าเราเป็นเสือผู้หญิง
อะไรนะครับ
แล้วนี่เพราะว่าเราเป็นเสือผู้หญิง
เสือผู้หญิงเปลี่ยนแล้ววันนี้เป็นเสือเพ่น ก็ต้องเพ่นแล้วขอตัว
ก็เลยจะถามว่าสถานการณ์แบบไหนเพลง
นะครับ
เพราะว่าจะมีแบบมีคอนต่างประเทศเนาะมีประเทศอื่นๆอีกด้วยไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอประกาศทาง Official ครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมีอีกหลายโชว์เลยเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ยครับผมก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยก็ฝากทุกคนติดตามครับ
เรียกว่ารอเซอร์ไพรส์อีก
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับพี่คือพ่อพี่เซอร์ไพรส์ไม่รู้ทุกคนจะเซอร์ไพรส์เปล่า ก็หวังว่า
เป็นเรื่องคอนสถานที่
เป็นโชว์เป็นโชว์เป็นโชว์
โชว์ตอนที่มาเราเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
คอนที่มาเก๊าใช่ไหมครับก็ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับเริ่มซ้อมหลายๆโชว์แล้วแล้วก็ ยังมีคุยกันเรื่อง detail ต่างๆอยู่บ้างครับก็พี่ว่าประมาณ ถ้าตอนนี้เหมือนเราเตรียมหลังบ้านให้เกือบพร้อมแล้วประมาณ 70-80% แล้วครับผมแล้วก็เหลือลงไปซ้อมก็เดือนหน้าก็จะหายไปบ้างครับผมเดือนหนึ่งเหมือนเดิมเพราะว่าหนูขี้ลืมไงจำท่าไม่ค่อยได้
แต่ว่าช่วงนี้เราเห็นว่าน้องพีก็คือไปทำคอนเทนต์กับน้องๆที่น้องไปพี่ด้วยเยอะเลยเป็นไงบ้าง
ครับ เนี่ยบอดี้การ์ดของหนูอยู่ตรงนี้ เรียกเขาเลยได้ไหมอ่ะ หนูไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว พี่จ๋า
ทำไมบริการมีชื่อเดียว
ไม่ถึง นะครับ มี5ชื่อปักกี้
ถ้าเกิดน้องๆชวนไปขึ้นแบบว่าเวทีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูไม่ได้ดังแบบคนนั้นนะพี่เขาก็ไม่ให้โอกาสหนูหรอก
ถ้าหนูได้ชวนคนนั้นทำคอนเทนต์ TikTok หรือยังคะมีไลฟ์ TikTok หรือยังคะ
เขาน่าจะเล่นไม่เป็นกว่าหนู
ก็อาจจะพากันแบบงงกันอยู่ในไลฟ์
หนูก็เลยไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วครับ
น้องพีคิดว่าจะมีแบบแฟนๆได้มีโอกาสเจอน้องพีไลฟ์ TikTok อีกไหมคะ
คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่า จะโปรโมทอะไรอะไรช่องทางไหนพี่ว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกแน่นอน
เรามีซ้อมไหมคะซ้อมแบบว่าไลฟ์ TikTok อะไรเงี้ยเวลาคนส่งแบบว่าสติกเกอร์อะไรมาอะไรเงี้ย
เราimprovise เล่นตาม feel
แต่ไม่มีลองเรียกคนอื่นให้มาช่วย
ไม่มีเรียกคนอื่นให้มาช่วย นี่เรียกคนนี้ วันนี้วันเกิดเขา หนูขอ Happy Birthday เขาได้ไหม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
พีพี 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 พีพีน้องพีพี
Happy birthday to you. ขอให้บ่นหนูลงน้อยๆบ่นหนูให้น้อยลง โอเค
พี่ลองพี่ก่อน
ขอเค้กด้วยเดี๋ยวมีเค้กด้วย
ล่าสุด
ครับ
ได้ทำงานกับไปบอกด้วย
ครับ
นะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากๆครับ
Happy birthday
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
อุ้ย Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ
ต่อเค้กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องพี่ไว้พรพี่พี่นะคะ
เอาน้องพี่อวยพรก่อน
น้องพี่ไว้พร
หนูไว้พอเหรอ ขอให้แม่บ่นหนูน้อยลง
เย้ มีแต่ความหวังดีค่ะ
รักกันมากขึ้น
เอ อตีกันน้อยลง เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
24ค่ะ น้อยกว่าน้องพีพีแล้วตอนนี้
เลิศ อ๋อ
อันนี้ให้พี่เชียว
โอเคครับ
อีกท่าน
อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
ใช่พี่เชียว
ของพี่
แม่
อุ้ยเป็นรายการ Happy Birthday กันเลยอ่ะ Happy Birthday ครับ มีใครเกิดอีกไหมคะ
เดี๋ยวรอวันที่8นะ
อ๋อรอวันที่ 8
ทีเดียวแล้วกันนะคะ ผู้ไปรับเพิ่งได้รางวัลบอกมาด้วย
ครับ
โอ๊ยกลับมาได้ไหม
รางวัลเหวยป๋อ รางวัลอ๋อใช่ หนูเบอร์จริงๆช่วงนี้หนูเบอร์นอนน้อยนิดนึงครับ ก็ ใช่ครับ รางวัลเหวยป๋อ
เรียกว่าเป็นการโหวตกันทั่วโลก
อ๋อใช่ที่เพิ่งได้มาโอเคครับ สับสนมันมีสองอันนะ
ได้หลายรางวัลใช่
ใช่ ก็ขอบคุณครับผมแฟนๆมากกว่าที่ช่วยกันโหวตให้ได้รางวัลในเวยป๋อใช่ไหมครับน่าจะเป็นรางวัล International Artist อะไรสักอย่างครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับดีใจมากๆ
อันน้องพี่ฝาก ทีนี้แล้วก็ฝากผลงาน
ได้ครับก็ฝาก MizuMi นะครับเพิ่งออกตัวใหม่ไปเป็น Invisible Pad นะครับผมเป็น toner pad ตัวใหม่ของ MizuMi นะครับบอกเลยว่ามันบางจริงๆแล้วมันก็ดีมากๆนะครับก็อย่าลืมไปหากันครับแล้วก็มาร์คเสือตัวเดิมนะครับฝากด้วยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ